สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะรุ้งจ้า รุ้งพามาชมดอกกล้วยไม้นะคะ นี่ดอกกล้วยไม้ป่านะคะ เป็นพวงสวยมากนะคะ ที่ วัดป่าโยธาประสิทธิ์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นพวงๆเลย สวยงามมากเลยค่ะ สีก็สวย ลักษณะเด่นนะคะ มีออกเขาจะมี สีแดงเข้มนะคะ สีแดงเข้มอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นกล้วยไม้ป่าซึ่ง ไม่ทราบชื่อนะคะ เพราะว่า ไม่ใช่กล้วยไม้บ้านแต่สวยมากเลย นะคะตัวดอกนะคะเป็นสีเหลืองอ่อนอมชมพูนะคะ หรือออกโอรสอ่อนนะคะ เป็นสีโอรสอ่อน แต่ตรงกลางดอกนะคะ จะมีจุดอยู่สองจุดนะคะ นี่เป็นแบบนี้ซึ่ง เป็นลักษณะที่ พิเศษนะคะ สวยงามแปลกตามากๆเลยนะคะ โอ้ยชอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นำภาพดอกไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้นะคะ สวยๆมาให้ชมด้วยกันนะคะ นี่เป็นพวงๆเลย สวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ซึ่งกล้วยไม้ กล้วยไม้นี้นะคะได้ขึ้นนะคะออกนะคะโต ขึ้นมาจากต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่อยู่ในวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ต้นไม้นี้ก็สูงมาก อายุน่าจะเกิน โดยประมาณนะคะ คาดเดาว่าอายุต้นนี้น่าจะเกินสิบปีนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ชอบมาก ชอบมากค่ะ ท่านผู้ชมสวยไหมคะ นี่นำภาพมาให้ชมด้วยกันนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ดุลนะคะ องค์จำลองหลวงปู่ดุลองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แต่อยู่ข้างหน้าโบสถ์นะคะ มีดอกกล้วยไม้ นี่นำภาพนะคะ ดอกกล้วยไม้สวยๆมาให้ชมกันค่ะ ขอบคุณที่ รับชมนะคะ คลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ สวยมากเลย ว้าว พวงนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกกล้วยไม้ป่านะคะ ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์ค่ะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่สวยมาก มีสีสันที่สวยงามมากนะคะ และมีลักษณะที่แปลกตาก็คือ จะมีจุดแดงเข้มนะคะ อยู่ข้างใน กลีบข้างในนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวงๆเลย ยาวๆ
เร็วมันเขาพาไปถ่ายรูปแล้วนี่ เอาอะไรรองเท้าเขาอีก จะเขาจะไปนู่น
นำภาพมาให้ท่านผู้ชมดูชมไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ